One, two, three, come on!
สวัสดีครับ ช่องตี้ติ๊กรถมือสองนะครับ วันนี้รถเข้าใหม่นะครับ เป็น City Type C นะครับผมปี สองพันหนึ่ง นะครับ อ่า เครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ VTEC นะครับ เกียร์ เอ็ม ที นะครับผม สภาพกริบนะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปชมกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ครับ สภาพรถสวยมากนะครับผม รถสวยนะครับ สภาพสวยมากนะครับ ดูรอบๆกันนะครับ รถจะเป็นสีขาวเดิมนะครับผม ตัวนี้สีขาว ตัวนี้สีหายากนะครับ มีไม่บ่อยนะครับ เจอไม่บ่อยนะครับ สีขาวตัวนี้ครับ นานๆจะมีเข้ามาทีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล้อนะครับ ล้อ ที อี สามเจ็ด นะครับ สเปค หน้ากว้าง เจ็ด นิ้ว ออฟ สามสิบห้า นะครับ ยาง อ่า หนึ่งเก้าห้าห้าห้า นะครับ ยางกำลังเต็มซุ้มนะครับ ตัวนี้ครับ ดอกแน่นๆนะครับ ครับ สวยมากนะครับ ด้านหลังนะครับ สวยๆเลยนะครับ มีท่อ ท่อจะเป็นท่อ เจ เอส แต่งนะครับ ตัวนี้ครับ จะมีสเกิร์ตรอบคันนะครับ เป็นสเกิร์ต สเกิร์ตรอบรอบคันนะครับ ตัวสเกิร์ตนะครับผม สีนี่ก็ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ มีลิ้นหน้านะครับผม กระจังหน้านะครับ ครบนะครับ ตัวนี้ก็ติดกันสาด อ่า กันสาดกระจกนะครับผม กันแดดนะครับ เป็น Honda Racing นะครับ สีขาวนะครับ ดูภายในกันนะครับผม ตัวนี้ สภาพแผงประตูที่สวยนะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพสวยๆนะครับ อันนี้รถเพิ่งเข้านะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเท่าไหร่นะครับ ถ่ายให้ดูสดๆวันนี้เลยนะครับ เพิ่งเข้ามาเดิมๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ ดูครับ ไม่วิ่งแค่ สองแสนกว่าโลนะครับ เกียร์ เอ็ม ที นะครับผม ตัวนี้เกียร์ตัวนี้จะหายากนะครับ ตัวนี้นะครับ รุ่นนี้ VTEC เกียร์ เอ็ม ที นะครับ อ่า สายซิ่งจะรู้นะครับ ว่าขับดีแค่ไหนนะครับ ขับดีมากนะครับ รถ สวยๆนะครับ นี่ สวยทุกจุดนะครับ นี่ดูครับ เบาะ นี่ครับเบาะสวยๆนะครับ แผงประตูสวยๆนะครับ ตัวนี้ หลังนะครับ แผงสวยๆเลยนะครับ ตัวนี้ ดูครับ เบาะสวยมากนะครับ ไม่ผิดหวังแน่ครับ ซื้อรถตี้ติ๊กรถมือสอง สภาพคัดทุกคันนะครับ คัดมาให้หมดทุกคันนะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้เก็บภายในนะครับ ผมยังสวยขนาดนี้นะครับผม ดูครับ สภาพ กริบเลยนะครับ ไม่ผิดหวังแน่ ดูครับภายข้างหลัง สวยๆเลยครับ เครื่องนะครับเดินนิ่มๆนะครับ สภาพกริบๆเลย นะครับ เครื่องสวยครับเดิมๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับรถ เครื่องเดินนิ่มๆเลยนะครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่ครับ ไม่มี นะครับ นิ่มๆเลยนะครับผม น้ำไม่ดันควันไม่ไหลครับคันนี้กิ๊บๆเลย นะครับ ดูฝากระโปรงสวยๆเลยครับ ใครได้คันนี้ไปใช้ไม่ผิดหวังนะครับ ไฟหน้า ครับก็ รถคันนี้นะครับก็เป็น City Type Z นะครับผม อ่าเกียร์ เอ็ม ที นะครับ ปี สองพันหนึ่ง เครื่อง วี เทค นะครับ ตัวนี้นะครับ สภาพกริบนะครับ บอกเลยว่าขับดีนะครับ ช่วงล่างก็ไม่มีดังนะครับ อ่าแอร์เย็นภาษี หกหก ภาษีเต็มนะครับ อ่า บอดี้สวย สีสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คันนี้ใครได้ไปใช้สภาพดีพร้อมใช้เลยครับ วิ่งทางไกลยาวๆเลยนะครับผม ไม่มีปัญหาอะไร อ่า คันนี้นะครับผมก็เปิดราคาไว้นะ ตอนนี้ หกหมื่นห้าพัน นะครับ ใครสนใจก็มานะครับ ทักได้เบอร์โทร ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สาม สาม สี่ เก้า สอง นะครับ อ่า เอกสารครบพร้อมโอนนะครับ คันนี้นะครับ อ่า ใครอยากได้ก็เบอร์เดิมเลยโทรมาได้เลยนะครับ ดูรถที่สมุทรปราการนะครับ ยังไงลองมาสอบถามดูนะครับ ยังไงลืมติดตามช่องตี้ติ๊กรถมือสองด้วยนะครับผม โอเคครับ